สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่ 16เนาะค่ะเนาะเดือนสิงหาเนาะค่ะก็มาเจอกันกับน้ำเนาะค่ะมื้อนี้น้ำจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆและมาอัปเดตอาการ หลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่2เนาะค่ะเนาะว่าน้ำมีอาการจังใดเนาะค่ะเนาะน้ำต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนเนาะค่ะว่าการน้ำไปฉีดเข็มแรกตั้งแต่วันที่เท่าใด วันที่20จำบ่ได้20กว่าๆเนาะค่ะของเดือนที่แล้วเนาะค่ะแล้วก็มาฉีดเข็มที่2มื้อวันที่14คือ2มื้อที่แล้วเนาะค่ะวันที่14เดือนสิงหาก็น้ำไปฉีดวันเสาร์มื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะค่ะน้ำก็จะมาอัปเดตอาการให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะว่าเข็มแรกน้ำบ่มีอาการอิหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะบ่เจ็บหัวบ่ตัวร้อน บ่มีอาการอิหยังที่มันผิดแปลกไปจากปกติเนาะค่ะเนาะ หรืออาจจะมีแน่ก็คือเพลียหน่อยๆเนาะค่ะแค่อยากนอนแค่อย่างประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่น้ำจะบอกว่ามาฉีดเข็มที่2ของไฟเซอร์เนาะค่ะเนาะ น้ำฉีดวัคซีนนี่ตอน 10 โมง 10 โมงกว่าๆเกือบ 10 โมงครึ่งเนาะค่ะเกือบ 10 โมงครึ่ง แล้วก็ น้ำก็กลับมาถึงบ้าน ตอนประมาณ5 โมงแลงเนาะค่ะ5 โมงกว่าๆหลังจากที่ฉีดวัคซีนเสร็จน้ำก็กลับมาบ้านเนาะค่ะกลับไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่ไปซื้อโน้ตบุ๊กให้สามีเนาะค่ะก็ออกไปนั่นออกไปนี่เนาะค่ะก็ออกไปได้ธรรมดานะคะบ่ได้มีอาการว่าโอ๊ยเป็น ฉีดแล้วคือจังบ่สำบายโตจังซั่นจังซี้เนาะค่ะก็บ่มีเนาะค่ะน้ำต้องบอกก่อนค่ะว่าตอนที่น้ำเป็นเด็กน้อยนี่เวลาน้ำฉีดวัคซีนอยู่โรงเรียนจังซี้ น่าจะเป็นไข้ตลอดเวลาเด้อค่ะหมู่น้ำนี่ก็จะเป็นไข้ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ขึ้นมาทันที บ่เกิน 1-2 ชั่วโมงเนาะค่ะก็จะมีอาการว่า เป็นไข้ขึ้นมาแล้วก็คุณครูก็จะให้นอนเรียงกันอยู่ในห้องเรียนนั่นล่ะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้กลับบ้านดอกก็นอนครูจะให้นอนทุกคนเนาะค่ะส่วนคนที่บ่มีอาการก็มีเนาะค่ะตอนที่น้ำเป็นเด็กน้อยนะ บัดนี้พอใหญ่ขึ้นมาก็บ่ได้ฉีดวัคซีนอิหยังเนาะค่ะเนาะก็ <coughs> มาฉีดวัคซีนนี่ล่ะวัคซีนของ ไวรัสโคโรนาโควิดนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะก็ บัดนี้ผ่านไปวันเสาร์ที่น้ำฉีดวัคซีนนี่น้ำก็บ่ได้มีอาการจนน้ำไปกินข้าว ไปดินเนอร์กับคุณเหม่งแม่นบ่ค่ะไปดินเนอร์กับคุณเหม่งกลับมาก็บ่ได้มีอาการอิหยังเนาะค่ะก็ เบิ่งฟุตบอลเข้านอนตามปกติเนาะค่ะก็ น้ำจะบอกว่ารุ่งขึ้นวันอาทิตย์เนี่ย น้ำเนี่ยกับสามีน่ะกับยายเหม่งเนี่ยสัญญากับลูกเนาะค่ะตอนแรกว่าจะพาลูกไป เล่นน้ำอยู่ lake ที่น้ำพวกน้ำเคยไปขับเรือเล่นได้ไหมคะว่าจะไปพาลูกไปเล่นน้ำอยู่นั่น ตอนนี้เรือพวกน้ำเอาไปไว้ที่บ้านเอาไปไว้ที่บ้านอยู่มักเซ่เนาะค่ะเนาะเรือไปไว้พุ่น ว่าสิพาลูกไปเล่นอยู่พุ่นบัดนี้พอตื่นขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่าบ่สำบายน้ำเองนี่บ่สำบาย มีความรู้สึกว่า เมื่อย ปวดหัว บ่มีไข้ บ่มีอาการไข้เนาะค่ะแต่น้ำเช็คอุณหภูมิของน้ำเนี่ยเช็คด้วยเครื่องนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำเช็คด้วยเครื่องนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อวันเสาร์น้ำมีอุณหภูมิอยู่ที่50% เด้ 35.1 35.1 องศา ก็คือปกติน้ำจะมีปกติเวลาน้ำจะบ่เป็นหยังบ่ได้เป็นไข้เป็นหวัดนี่น้ำจะมีอุณหภูมิอยู่ที่34 34 35บ่ถึง35จักเทื่อเนาะค่ะมีแต่34จุดนั่นจุดนี้ว่าไปแต่บ่เคยถึง35นะถ้ามันขึ้น35หมายถึงว่าน้ำจะอาการของน้ำจะ อาจจะ เพลียๆบ่สำบายหรือเปล่าอาจจะมีเป็นเบื้องต้นของการบ่สำบายเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำก็เช็คอุณหภูมิได้ 35.1 องศาน้ำก็คิดว่าเอ้ย ก็บ่แม่นว่าจะบ่สำบายบ่ก็คิดในใจเนาะค่ะเนาะบัดนี้ เลยคุยกันกับคุณเบ่งว่าเธอเป็นจั่งใดอาการเธอมีบ่สามีบอกว่าสามีเมื่อยเนาะค่ะสามีน่ะเมื่อยแล้วก็รู้สึกว่าปวดหัวน้ำเองก็ปวดหัวเนาะค่ะน้ำเองก็ปวดหัวก็เลยว่ากินข้าวเช้าเสร็จกินยาแล้วก็พาลูกไปเล่นใกล้ๆไปเล่นน้ำใกล้ๆเนาะค่ะน้ำถ่ายวิดีโอนิดๆหน่อยๆอยู่ค่ะถ้าน้ำจะเอาไว้ข้างๆให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะว่าตอนน้ำไปพาลูกไปเล่น ไปถึงที่เล่นน้ำอ่ะมันจะเป็นลำธารเนาะค่ะมันจะเป็นลำธารคนนี่เยอะมากเนาะค่ะ มันจะเป็นลำธารน้ำก็บ่หลายดอกค่ะน้ำก็ นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะก็พอให้เด็กน้อยได้เล่นน้ำเองก็บ่เล่นดอก ไปถึงประมาณ10 โมงขึ้นไปถึงประมาณ10 โมงกว่าๆเนาะค่ะก็ให้ลูกเล่น แล้วก็พอประมาณเที่ยงครึ่งเนาะก็เลยบอกลูกว่ากลับลงมาเถอะเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ย ปวดหัวอย่างแรงเนาะค่ะน้ำเองก็ปวดหัว สามีน้ำเองก็ปวดหัว กลับมาถึงบ้านก็มากินยาอีกเนาะค่ะมากินยาพารา กินยาพารานอนนอนแล้วมีความรู้สึกว่าไข้ขึ้น พักผ่อนแล้วมันรู้สึกว่าไข้ขึ้นย่างเล่น ย่างไปกินน้ำย่างไปเข้าห้องน้ำก็รู้สึกว่าบ่ได้ปวดหัว นะคะพออีก1 ชั่วโมงผ่านไป อาการปวดหัวก็ขึ้นมาอีกนะคะปวดหัวปวด ตรงแถวๆ ท้ายทอย ปวดกระมับเนาะค่ะปวดตรงกะโหลกตรงนี้เนาะค่ะแล้วก็ปวดตรงเบ้าตาเนาะค่ะน้ำนี่ปวดหม้องเดียวกันกับสามีเด้ แล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวเนาะค่ะเนาะเหมือนมันจะบ่สำบายน้ำก็เลยเช็คอุณหภูมิเนาะค่ะ น้ำเช็คอุณหภูมิของน้ำได้35.7 เนาะค่ะ 35.7 บัดนี้น้ำก็เลยมีความรู้สึกว่า น้ำจะบ่สำบายเนาะค่ะน้ำได้เช็คให้สามีสามีน้ำ อยู่ที่ 36.5 องศาเนาะค่ะเนาะสามีน้ำก็บอกว่า ฉันคิดว่าฉันมีไข้สามีน้ำมีไข้ แล้วก็เลยพากันกินยาแล้วพากันนอนเนาะค่ะลุกขึ้นมาอีก ตอนประมาณตอนค่ำเนาะค่ะก็เลยเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ลูก ก็รู้สึกว่าบ่สำบายก็เลยกินยาอีกกินยาอีกบังเอิญว่ากินยาเนาะกินยาพาราแต่พวกน้ำมี จะเบิ่งฟุตบอลเนาะค่ะนางกับสามีจะเบิ่งฟุตบอลมันจะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะก็เลยเบิ่งเพราะว่ามันมี ทีม มักเซ่เนาะค่ะพวกน้ำ สามีนางเป็นคนมักเซ่เนาะค่ะก็ต้องเชียร์ทีมมักเซ่เนาะค่ะเนาะก็เลยเบิ่งฟุตบอลเบิ่งฟุตบอลเสร็จ ยาน่ะมันก็ ยาพาราน่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ความง่วงมันหายเนาะค่ะเนาะ พวกน้ำก็เลยต้องกินยาใหม่อีกเทื่อนึงสามีน้ำก็เลยกินยานอนหลับไปอีกครึ่งเม็ดเนาะค่ะ ก็เลยนอนนอนตื่นขึ้นมาของมื้อนี้เนาะค่ะตื่นขึ้นมาพวกน้ำตื่นตี 5เนาะค่ะ ตื่นตี 5อันน้ำก็เฮ็ดกาแฟห่อข้าวห่อน้ำให้สามี แล้วก็คุยกันว่าเธอเป็นจั่งใดอาการเธอเป็นจั่งใดก็มีความรู้สึกว่าก็ไข้ขึ้นแต่ว่าอาการปวดหัวมันก็ มีเนาะค่ะมีแต่มันก็หายแล้วมันก็มาอีกแล้วมันก็หายเนาะค่ะแต่น้ำณตอนนี้น้ำก็ยังบ่ได้นอนซมเนาะค่ะแต่ว่าอาการณตอนนี้เนาะค่ะน้ำจะปวดตา น้ำออกกำลังกายมื้อเช้าน้ำอาบน้ำน้ำก็เลยแต่งตัวหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ปวดตาแล้วก็ปวดท้ายทอยเนาะค่ะแล้วก็ปวดหลัง ปวดหลังนี่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเอาเว้าง่ายๆเถอะค่ะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วกันเนาะ น้ำปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแล้วก็นี่ล่ะค่ะอาการที่น้ำเป็นน้ำก็กินแต่ยาพาราเนาะค่ะน้ำก็บ่ได้กินยาตัวอื่นเนาะกินยาพาราอย่างเดียวเอาบัดนี้น้ำก็คิดว่ามันก็น่าจะไข้ขึ้นมื้ออื่นก็น่าจะไข้ขึ้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็วันพุธน้ำก็ ถ้าบ่มีอิหยังที่มัน เฮ็ดให้มันเพลียลงกว่านี้เห็นบ่เสียงน้ำจะบ่ค่อยมีนะคะน้ำมีความรู้สึกว่าเสียงน้ำมันหายเนาะค่ะเนาะ ถ้าวันพุธนี้น้ำบ่ได้มีอาการอิหยังที่มัน อ่อนเพลียจนเกินไปน้ำก็จะไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้แหละน้ำก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะน้ำก็มีอาการของวัคซีนเข็มที่2นี่ก็มีอาการอยู่ค่ะก็มีอาการอย่างที่เล่าไปแล้วเนาะค่ะเนาะก็น้ำก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ผู้ใดมีอาการจังไดก็เขียนบอกกันไว้ก็ได้เนาะค่ะถึงแม้น้ำจะบ่ได้เข้ามาอ่านเพื่อนๆคนอื่นเพิ่นอาจจะได้อ่านเนาะค่ะเนาะอาจจะได้รู้ว่า น้ำฉีดไฟเซอร์เนาะค่ะเนาะบางคนอาจจะฉีดตัวอื่นฉีดตัวอื่นฉีดตัวอื่นมาเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็บ่รู้ ว่าอาการผู้ใดสิเป็นจังไดแน่เนาะค่ะเนาะแล้วตอนพวกน้ำฉีดวัคซีนตัวที่2เนี่ย หมอที่ฉีดให้บอกว่าอาจจะมี วัคซีนเข็มที่3ออกมาเนาะค่ะเนาะ กะบ่รู้ก็ต้อง รอฟังกันต่อไปเนาะค่ะว่ามันสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะกะ น้ำก็จะมาอัปเดตว่าถ้าคนที่บ่ได้ฉีดวัคซีนอยู่ฝรั่งเศสเนาะค่ะมันจะมีกลุ่มที่เขาจะต่อต้านวัคซีนแล้วก็คน จะบ่ได้ต่อต้านวัคซีนก็คือน้ำบ่ได้ต่อต้านวัคซีนฉีดก็ฉีดบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะคือเราตัดสินใจที่จะฉีดแล้วเราก็ต้องฉีดเนาะค่ะเนาะ มันจะมีกลุ่มบางคนที่บ่ตัดสินใจที่จะฉีดเนาะค่ะเนาะกลุ่มนี้ก็อาจจะ ถามว่าอาจจะอยู่ในสังคม ของคนที่ฉีดวัคซีนยากบ่ก็อยู่ยากจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าการไปร้านอาหาร การไป บาร์นี่หมายถึงว่าหม้องที่เขาดื่มกาแฟดื่มหยังไหมคะ การไป ร้านค้าซูเปอร์มาร์เก็ตการเข้าร้านเสื้อผ้าการไปนั่นไปนี่เนี่ย ถ้าคนบ่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย มันจะยุ่งยากมากๆเลยเนาะค่ะส่วนน้ำ ฉีดวัคซีนแล้วเดี๋ยวน้ำจะเอาใบให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ่ะ น้ำไปฉีดวัคซีนแล้วแม่นบ่ค่ะ น้ำไปฉีดวัคซีนแล้วน้ำก็จะมีใบ ตัวนี้เนาะค่ะน้ำสามารถเข้าออกนอกประเทศได้ ถ้าเขาบ่ได้ เคอร์ฟิวเนาะค่ะน้ำสามารถที่จะเข้าออกประเทศอาจารย์น้ำสิไปสเปนน้ำสิไปอิตาลีน้ำสิไปสวีดน้ำสิออกนอกประเทศนี่มันก็ง่ายเนาะค่ะน้ำก็โชว์แค่ใบนี้แล้วก็น้ำสามารถออกนอกประเทศได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ้าคนที่บ่มีวัคซีนบ่ได้ฉีดวัคซีนนี่เขาต้องตรวจเนาะค่ะตรวจแล้วก็น้ำบ่แน่ใจว่าต้องตรวจแล้วก็ต้องรอ ผล42ชั่วโมงหรือมันอาจจะใช้ได้42ชั่วโมงอันนี้น้ำบ่แน่ใจแต่ว่าน้ำจะบอกว่ามันยุ่งยากมากเนาะค่ะเนาะมันยุ่งยากมาก ตอนที่น้ำไปกินข้าวกับคุณแม่งน่ะ หลายคนเนาะค่ะบ่สามารถที่จะเข้าร้านอาหารได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหนึ่งบ่มีฉีดวัคซีนฉีดวัคซีนเข็มเดียวก็บ่สามารถที่จะเข้าร้านอาหารได้เนาะค่ะต้องฉีดครบทั้ง2เข็มเนาะค่ะของน้ำเนี่ยเขาบอกว่า ของน้ำนี่เขาบอกว่า ของน้ำฉีดวันที่14แม่นบ่คะ14 15 16 17 18 19 20 21วันที่21เนี่ย ใบนี่เขาเอิ้นว่าใบ pass เนาะค่ะใบ pass ของคนฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่าใบ pass ใบ pass ของน้ำสิใช้ได้แบบสมบูรณ์เนาะค่ะโดยที่จะไปนั่นไปนี้ได้แบบสมบูรณ์ ออกไปนอกประเทศได้เนาะค่ะเนาะไปคาสิโนคือไปมองเล่นการพนันได้เนาะค่ะเนาะอันนี้ตอนน้ำไปกินข้าวน้ำไปกินข้าวอยู่ที่คาสิโนเนาะค่ะเนาะ ที่คาสิโนน้ำสามารถไปกินร้านอาหารได้แต่ว่าน้ำบ่สามารถที่จะเข้าไปคาสิโนได้เพราะว่าน้ำเพิ่งฉีดวัคซีนมาน้ำต้องผ่านการฉีดวัคซีนเข็มที่2ไปแล้ว7มื้อเนาะค่ะใบอันนี้สามารถที่จะใช้ได้ แบบสมบูรณ์แบบหลังจากวันที่21เดือนสิงหาไปแล้วเนาะค่ะน้ำจะสามารถใช้ได้ทุกที่เลยน้ำจะสามารถเข้าออกได้ทุกอันหรือน้ำเฮ็ด แล้วน้ำก็เฮ็ดแอปพลิเคชันของใบ pass ของน้ำเนาะค่ะคันน้ำลืมใบนี้น้ำก็มีอยู่ในโทรศัพท์ของน้ำน้ำก็สามารถที่จะให้เขาสแกนแล้วก็น้ำก็สามารถผ่านได้เนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้ก็มาเว้าสู่เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่บ่ได้ฉีดวัคซีนก็อาจจะยุ่งยากจักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าคันเราบ่ได้ฉีดวัคซีนเราก็ต้องไปตรวจบ่อยเราก็ต้องไปตรวจหมายถึงว่าไปตรวจว่าเราติดวัคซีนมันต้องตรวจตลอดเวลานะคะเพราะว่าเราต้องออกไปนั่นไปนี่ตลอดเวลาบ่ซั้นคุณก็บ่สามารถที่จะเข้าออกไปร้านนั่นร้านนี้ไปซื้อของหม้องนั้นหม้องนี้ได้เนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้น้ำกลับมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะเนาะถึงแม้คนที่เขาจะต่อต้านเฮาเองก็บ่รู้ดอกว่าวัคซีนตัวนี้มันจะ มีผลในระยะยาวบ่เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะเฮาก็ เฮ็ดตามสถานการณ์เนาะค่ะเฮ็ดตามสถานการณ์ณ เวลานี้มัน3ปีแล้วเนาะค่ะที่เฮาต้องต่อสู้กับโควิดเพราะฉะนั้น เฮาก็ต้องเอาที่มัน สะดวกสบายเฮาต้องดำเนินชีวิตเนาะค่ะเนาะเฮาต้องดำเนินชีวิตแม่นมื้อหนึ่งที่เฮาบ่ได้ฉีด เฮาติด โควิดมาแล้วเฮาอาจจะเสียชีวิตก็ได้เนาะค่ะแม่นมื้อหนึ่งน้ำฉีดวัคซีนแล้ววัคซีนอาจจะทำลายร่างกายน้ำแล้วก็น้ำอาจจะเสียชีวิตก็ได้เนาะค่ะอันนี้ยังบ่มีผู้ใดรู้ทุกกรณีก็คือเสียชีวิตเนาะค่ะเนาะนะอันนี้ละน้ำก็ เอามาเว้าสู่ฟังอันนี้เป็นความคิดเห็นไผความคิดเห็นมันเนาะค่ะเนาะนี่น้ำความคิดเห็นของน้ำเป็นแบบนี้เนาะค่ะน้ำก็เอามาเว้าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้แต่ว่าถ้าความคิดเห็นมันแตกต่างกันมันก็คือแตกต่างกันบ่มีผู้ใดความคิดเห็นคือกันหมดทุกคนเนาะค่ะเนาะเอ้าอันนี้ล่ะ น้ำก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะค่ะว่าฉีดวัคซีนเข็มที่2เป็นจังไดแล้วก็ น้ำก็สิขอจบขอโตไว้เท่านี้เนาะค่ะแล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย